สวัสดีมิตรรักแฟนเว็บไซต์ Thaimobilecenter ทุกท่านครับ พบกันอีกครั้งกับการรีวิวมือถือรุ่นเด็ด โดยมือถือรุ่นที่เราจะนำมารีวิวในวันนี้ได้แก่ Nokia Asha 310 สำหรับ Nokia Asha 310 นั้นเป็น feature phone อีกรุ่นหนึ่งที่มาพร้อมกับฟีเจอร์ที่ครบครัน และวางจำหน่ายไปได้ไม่นาน โดย Nokia Asha 310 นั้นจะมาพร้อมกับหน้าจอขนาด 3 นิ้ว รองรับการใช้งานอินเทอร์เน็ตผ่าน Wi-Fi พร้อมด้วยกล้องดิจิตอลความละเอียด 2 ล้านพิกเซล อีกทั้งยังมีการออกแบบตัวเครื่องที่สวยงามและทันสมัยอีกด้วยครับ ท่านใดที่ซื้อ Nokia Asha 310 ตอนนี้ก็มีซิมการ์ดพร้อมโปรโมชั่นแถมมาให้ด้วย เช่นซิมการ์ดจาก dtac พร้อมด้วยเกมจากค่าย EA กว่า 40 เกม และ micro SD ขนาด 4 จิก แจกไม่อั้นกันเลยทีเดียว และเมื่อเปิดกล่อง Nokia Asha 310 จะพบกับตัวเครื่อง Nokia Asha 310 ครับ ที่บรรจุอยู่ในถุงพลาสติก พร้อมด้วยที่ชาร์จแบตเตอรี่ หูฟังขนาดมาตรฐานแบบ 3.5 มิลลิเมตร ใบรับประกัน คู่มือการใช้งาน และแบตเตอรี่รุ่น BL4U ครับ สำหรับ Nokia Asha 310 จะมาพร้อมกับหน้าจอแสดงผลแบบ TFT LCD Capacitive Touchscreen ขนาด 3 นิ้ว ความละเอียดอยู่ที่ 400 x 320 พิกเซล ตัวเครื่องทำมาจากพลาสติกที่มีความแข็งแรงทนทาน และมีน้ำหนักเบาเพียง 104 กรัมเท่านั้นครับ ด้านหน้าส่วนบนมาพร้อมกับลำโพงที่ใช้ฟังในการสนทนา ด้านหน้าส่วนล่างจะมาพร้อมกับปุ่มโทรหรือรับสาย ไมโครโฟน และปุ่มวางสายหรือปิดเครื่องครับ ด้านหลังส่วนบนจะมาพร้อมกับกล้องดิจิตอลความละเอียด 2 ล้านพิกเซล และโลโก้โนเกียครับ ด้านหลังส่วนล่างจะมีลำโพง speaker ด้านข้างทางขวาจะมาพร้อมกับปุ่มเพิ่มและลดระดับของเสียง ปุ่ม lock screen หน้าจอ และช่องสำหรับเปิดฝาหลังครับ สำหรับด้านข้างฝั่งซ้าย จะมาพร้อมกับช่องสำหรับใส่ซิมการ์ดซิมที่ 2 ช่องสำหรับใส่ micro SD card และช่องสำหรับคล้องสายคล้องคอครับ โดยตัวเครื่องจะแถม micro SD card ขนาด 4 จิกให้อีกด้วย ด้านบนจะมาพร้อมกับหูฟังแบบมาตรฐานขนาด 3.5 มิลลิเมตร ช่องสำหรับเสียบสาย micro USB และช่องสำหรับเสียบสายชาร์จแบตเตอรี่ขนาด 2 มิลลิเมตร ด้านล่างจะไม่มีช่องสำหรับการเชื่อมต่อใดๆครับ สำหรับการเปิดฝาหลังของตัวเครื่อง ให้ใช้นิ้วที่ถนัดแงะเพียงเบาๆเท่านั้น ฝาหลังของตัวเครื่องก็จะเปิดออก ซึ่งฝาหลังของตัวเครื่องนั้นทำมาจากพลาสติกที่มีความยืดหยุ่นแข็งแรง และเมื่อเปิดฝาหลังออกแล้ว จะพบกับแบตเตอรี่รุ่น BL4U ขนาด 1,100 มิลลิแอมป์ครับ และเมื่อถอดแบตเตอรี่ออกจะพบกับช่องสำหรับใส่ซิมการ์ดที่ 1 และรหัสของตัวเครื่องครับ สำหรับ UI บน Nokia Asha 310 คือ Asha Touch Series 40 UI ซึ่งมีการตอบสนองที่ลื่นไหล และตอบรับการสัมผัสได้อย่างถูกต้อง ซึ่งเมื่อปัดไปทางซ้ายจะพบกับฟังก์ชันโทรศัพท์ได้ทันทีอีกด้วย และเมื่อสัมผัสที่ส่วนบนของหน้าจอ ก็จะพบกับ Notification ที่บ่งบอกการใช้งาน 2 ซิมการ์ด และการเข้าใช้งานฟังก์ชันต่างๆ ไม่ว่าจะเป็น GPRS Wi-Fi Bluetooth เสียง ข้อความ การฟังเพลง และฟังก์ชันการโทรครับ ในส่วนของฟังก์ชันการโทรนั้นมีตัวเลขขนาดใหญ่ที่สามารถสัมผัสได้ง่าย และเมื่อกดโทรออกสามารถเลือกซิมการ์ดที่ต้องการโทรออกได้อีกด้วย พร้อมทั้งยังสามารถโทรผ่านรายชื่อ บันทึกการโทร และสามารถกลับมาที่แป้นโทรศัพท์ได้อีกด้วยครับ สำหรับการใช้งานอินเทอร์เน็ตเบราว์เซอร์บน Nokia Asha 310 นั้นมีความเร็วพอสมควร พร้อมทั้งยังมีการตอบสนองที่ลื่นไหลอีกด้วย สำหรับการเล่นเกมบน Nokia Asha 310 นั้น ถือว่าอยู่ในระดับที่น่าพอใจครับ ไม่ว่าจะเป็นการโหลดเข้าเกม รวมถึงภาพและสีสันที่ได้ทำให้การเล่นเกมบน Nokia Asha 310 นั้นเพลิดเพลินมากๆเลย และยังเล่น Facebook ได้อีกด้วย โดยจะแบ่งส่วนต่างๆ ดังนี้ครับ ข่าวล่าสุด ข้อความ คำร้องขอเป็นเพื่อน การแจ้งเตือน ปฏิทิน อัลบั้มภาพ แชท โปรไฟล์ส่วนตัว เพิ่มเพื่อน ค้นหา เพจที่ถูกใจ และการตั้งค่าครับ ซึ่งการเล่น Facebook ผ่าน Nokia Asha 310 นั้น สามารถตอบสนองการใช้งานได้เป็นอย่างดี มีฟังก์ชันที่ครบครัน ทั้งถูกใจ แสดงความคิดเห็น และการส่งข้อความ รวมถึงสามารถตั้งค่าต่างๆ ได้อีกด้วยครับ นอกจากนี้ Facebook บน Nokia Asha 310 ยังมีเมนูลัดอีกด้วย ซึ่งสามารถเข้าได้ทั้งข้อความ การแจ้งเตือน และการตั้งค่าเป็นต้น ที่สำคัญ Nokia Asha 310 ยังมีแอปพลิเคชัน Twitter ให้ใช้งานด้วยครับ นอกจากนี้ Nokia Asha 310 ยังสามารถดาวน์โหลดแอปพลิเคชันเพิ่มเติมได้ผ่าน Nokia Store ซึ่งรวมถึงแอปพลิเคชันยอดฮิตอย่าง Line ก็มีให้ดาวน์โหลดฟรีอีกด้วยครับ สำหรับแอปพลิเคชัน Line บน Nokia Asha 310 ก็มีหน้าตาไม่แตกต่างจาก Line บนแพลตฟอร์มอื่นๆมากนัก ซึ่งสามารถดูรายชื่อเพื่อนได้ทันที แต่ถ้ายังไม่มีเพื่อนก็จะมีหน้าต่างให้กดเพื่อแจ้งเตือนเพื่อนๆ และยังมีในส่วนของหน้าการพูดคุย และการเพิ่มเพื่อนอีกด้วย ซึ่งเราสามารถกดรับเพื่อนได้ทันทีหรือกีดกันก็ได้ รวมถึงการตั้งค่าต่างๆอีกด้วย สำหรับการแชทนั้นก็สามารถพูดคุยโต้ตอบกับคนอื่นได้ ซึ่งได้ทั้งภาษาไทยและภาษาอังกฤษ รวมถึงการส่งสติกเกอร์ก็สามารถทำได้ และมีสติกเกอร์ให้ใช้งานถึง 2 แบบด้วยกัน แต่ไม่สามารถดาวน์โหลดเพิ่มเติมได้ครับ นอกจากนี้ยังสามารถส่งภาพ เชิญชวนสมาชิก และลบประวัติการสนทนาได้อีกด้วย Nokia Asha 310 สามารถเล่น
ไฟล์วิดีโอได้อย่างหลายเรื่อง และยังอ่านไฟล์ได้หลายนามสกุล รวมถึงการถ่ายภาพและเก็บเสียงได้อีกด้วย และ Nokia Asha 310 ยังมาพร้อมกับแอปพลิเคชันสำหรับฟังเพลงด้วย โดยสามารถดูคลังเพลงได้ รวมถึงการอัปเดตคลังและการดูข้อมูล สามารถดูรายการเพลงได้ ซึ่งจะแบ่งรายการออกไว้อย่างชัดเจน และสามารถเพิ่มรายการเพลงได้อีกด้วย โดยแอปพลิเคชันยังสามารถตั้งค่าฟังก์ชันต่างๆได้ เช่นการเล่นเพลงสุ่ม เล่นซ้ำ ปรับเสียงอีควอไลเซอร์ เพิ่มรายการเพลง และปิดเสียง ลองฟังเพลงผ่าน Nokia Asha 310 พร้อมกันเลยนะครับ และยังสามารถเพิ่มฟังก์ชันการส่งเสียงใน Nokia 311 ได้อีกด้วย ซึ่งผมก็ได้ทำการใช้แอปพลิเคชันผ่าน มาถึงกล้องถ่ายรูปกันบ้าง สำหรับกล้องถ่ายรูปบน Nokia Asha 310 นั้น ก็มีฟังก์ชันให้ใช้งานมากมาย เช่นเอฟเฟกต์ในการถ่ายภาพ White Balance เสียงชัตเตอร์ ตาราง จับเวลา และการตั้งค่าครับ ซึ่งเอฟเฟกต์ก็มีให้เลือกใช้งานถึง 3 แบบด้วยกันครับ โดยขนาดของภาพถ่ายสามารถเลือกขนาดได้ผ่านการตั้งค่านั่นเอง และยังตั้งค่าที่เก็บภาพได้ ชื่อของภาพ อัลบั้มภาพ ตัวอย่างภาพ คืนการตั้งค่า และแนวการถ่าย ในส่วนของกล้องวิดีโอก็จะมีฟังก์ชันเหมือนกับการถ่ายภาพ แต่ที่ต่างออกไปคือสามารถบันทึกเสียงผ่านไมโครโฟนได้นั่นเองครับ ในส่วนของการตั้งค่าสามารถตั้งค่าขนาดวิดีโอได้ ชื่อวิดีโอ เสียง ตัวอย่างของวิดีโอ ที่เก็บวิดีโอ และคืนการตั้งค่าครับ การเลือกดูภาพ
หรือวิดีโอที่ถ่ายไว้ สามารถเลือกได้จากฟังก์ชันด้านซ้ายล่างนี้ ซึ่งจะเลือกดูได้ทั้งแบบวิดีโอ อัลบั้ม และคลังภาพ ซึ่งสามารถเลือกไฟล์ที่ต้องการส่งผ่านได้ สามารถส่งผ่านได้ทั้งข้อความ อีเมล หรือบลูทูธ Nokia Asha 310 สามารถฟังวิทยุได้ การฟังวิทยุนั้นจะต้องเสียบหูฟังเท่านั้น และสามารถค้นหาสถานีได้ บันทึกเสียง หรือเปิดรายการสถานีได้ครับ และยังสามารถบันทึกสถานี และบันทึกเสียงวิทยุได้อีกด้วย รวมถึงการฟังได้ทั้งแบบหูฟังและลำโพงสปีกเกอร์ ส่วนฟังก์ชันด้านล่างนี้สามารถค้นหาสถานีได้แบบอัตโนมัติ สามารถตั้งค่าได้ รวมถึงการซ่อนวิทยุก็ยังทำได้เช่นเดียวกันครับ ที่ขาดเสียไม่ได้ก็คือแอปพลิเคชันปฏิทินนั่นเองครับ ซึ่งสามารถดูรายการที่บันทึกได้ ดูวันที่ ดูวันปัจจุบัน การตั้งค่า และสถานะความจำของตัวเครื่อง ซึ่งคุณสามารถบันทึกสิ่งต่างๆที่ต้องการได้ ไม่ว่าจะเป็นการเตือนความจำ การประชุม การโทร วันเกิด วันครบรอบ และบันทึกเนื้อหาต่างๆครับ เมื่อบันทึกเสร็จเรียบร้อยแล้วก็สามารถมาเลือกดูได้จากฟังก์ชันด้านล่างนี้ครับ ทั้งรายการใหม่ สิ่งที่ต้องทำ และเนื้อหาต่างๆครับ นอกจากนี้ Nokia Asha 310 ยังมีแอปพลิเคชันเครื่องคิดเลขให้ใช้งานอีกด้วย มาต่อกันที่แอปพลิเคชันรายชื่อครับ ซึ่งสามารถค้นหารายชื่อได้ ลบรายชื่อ คัดลอกชื่อ และตั้งค่าครับ สำหรับการบันทึกรายชื่อนั้นสามารถบันทึกได้ทั้ง2ซิมการ์ดเลย สามารถดูบันทึกการโทรได้ และเข้าฟังก์ชันโทรศัพท์ผ่านแอปพลิเคชันรายชื่อได้อีกด้วย นอกจากนี้ยังสามารถบันทึกหมายเลขโทรด่วนได้อีกด้วยครับ เป็นอย่างไรกันบ้างครับสำหรับการรีวิว Nokia Asha 310 หวังว่าคงจะเป็นประโยชน์ไม่มากก็น้อย เพื่อประกอบการตัดสินใจในการเลือกซื้อ Nokia Asha 310 ซึ่งการทดสอบ Nokia Asha 310 นั้นต้องบอกเลยนะครับว่า Nokia Asha 310 เป็นฟีเจอร์โฟนที่สามารถตอบสนองการใช้งานได้อย่างครบครัน ขาดแต่เพียงการใช้งาน 3G เท่านั้น ซึ่งต้องใช้งานผ่าน Wi-Fi หรือ Edge GPRS เท่านั้นครับ อย่างไรก็ตาม Nokia Asha 310 ก็สามารถตอบสนองการใช้งานด้านโซเชียลเน็ตเวิร์ก เล่นเกม และการถ่ายภาพ และแน่นอนว่ายังสามารถคุยกับเพื่อนผ่านแอปพลิเคชัน LINE ได้อีกด้วย ซึ่งเมื่อเปรียบเทียบกับราคา Nokia Asha 310 ที่สนนราคาอยู่ที่ 3,150 บาทแล้ว ถือว่าคุ้มมาก ๆ ครับ สุดท้ายนี้ต้องขอขอบคุณทาง Nokia Thailand ที่ให้ความไว้วางใจส่ง Nokia
หมายถึงวิญญาณของเรา